สวยทุกบิล ฟินทุกคู่ ผมเกียร์ฟอเวิร์ดมาจัดให้ทุกท่านแล้วครับ สวยทุกบิล ฟินทุกคู่ at fng แปดแปด แอดเลย สวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้ก็กลับมาพบกันเหมือนเดิมนะครับกับเกียร์ ฟอเวิร์ด นะครับค่ำคืนนี้ก็จะมี หนึ่ง ตัวชัวร์จัดประจำค่ำคืนวันอาทิตย์ที่ แปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มาให้เชียร์กันอีกเหมือนเดิมนะครับ แต่ก่อนอื่นเลยฝากทุกคนหน่อยนะครับ กดหัวใจกด Subscribe กดไลค์กดแชร์คลิป เพื่อเป็นกำลังใจกับผมด้วยนะครับ และก็สำหรับเพื่อนๆที่อยู่ในเทรดนะครับ อย่าลืมกด repost กันด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กันนิดนึงเนาะ และที่สำคัญสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่มีผู้นำดีๆนะครับในการที่จะลงทุนต่อวันนะครับ ก็อย่าลืมนะครับไปที่ทางเข้าหน้าช่องได้เลยนะครับ ทิ้งไว้ให้ตรงนี้แล้วนะครับ ก็แอดมาได้เลยเพิ่มเพื่อนกันมาได้เลยนะครับ บอกเลยนะครับว่ามีผู้นำดีมีชัยไปกว่าครึ่งครับ มาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับสำหรับ หนึ่ง ตัวชัวร์จัดในค่ำคืนนี้นะครับ ขอไปกันที่ศึกเกาโชเซียอิตาลีนะครับ เป็นคู่ระหว่างนาโปลีครับจะต้องเปิดบ้านพบกับลาซิโอนะครับสำหรับผลงานเจ้าถิ่นอย่างนาโปลีนะครับถือว่ามีผลงานที่ไม่ขี้เหร่เลยนะครับ พวกเขาเก็บชัยชนะได้ สอง จาก ห้า เกมหลังสุดนะครับ เกมล่าสุดในลีกครับ พวกเขาบุกไปชนะโตริโนมาได้ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์นะครับ แต่ว่าถ้านับในเกมโคปาอิตาเลียนะครับ เกมก่อนหน้านั้นนะครับ พวกเขาเพิ่งจะเจอกันมาเองนะครับ วันนั้นเนี่ยนาโปลีบุกไปพ่ายแพ้ต่อลาซิโอมา สาม ประตูต่อหนึ่งนะครับ ในขณะที่ทางฝั่งของผู้มาเยือนนะครับ อย่างลาซิโอนะครับ ถือว่ามีผลงานที่โดดเด่นไม่แพ้กันนะครับ พวกเขาเก็บชัยชนะได้ สาม จาก ห้า เกมหลังสุดนะครับ โดยที่เกมล่าสุดในลีกนั้น พวกเขาบุกไปพ่ายแพ้ต่อปาม่ามา สาม ประตูต่อหนึ่งนะครับ และก็วันนี้ครับพวกเขาต้องกลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับสถิติการเจอกันมาในระยะหลังๆมานะครับก็เป็นลาซิโอนี่แหละครับที่ทำได้ดีกว่าเก็บชัยชนะได้ สาม จาก สี่ เกมหลังสุดนะครับสำหรับคู่นี้นะครับเกียร์ฟอเวิร์ดมองแบบนี้แล้วกันนะครับถึงแม้ว่าลาซิโอเนี่ยนะครับจะเพิ่งชนะนาโปลีได้ในฟุตบอลโคปาอิตาเลียก็ตามนะครับแต่วันนี้สลับกันแล้วนะครับทางด้านของลาซิโอนั้นกลับไปเล่นเกมเยือนนะครับและนาโปลีเนี่ยมาเล่นในบ้านตัวเอง ซึ่งนาโปลีของอันโตนิโอคอนเต้เนี่ยนะครับค่อนข้างจะเชี่ยวชาญอยู่แล้วนะครับเกมในรังตัวเองนะครับแล้วที่สำคัญนะครับในวันนี้เนี่ยนะครับผมยังมีความรู้สึกเล็กๆนะครับว่า อันโตนิโอคอนเต้เนี่ยนะครับน่าจะวันนี้หวังแก้แค้นแก้มืออย่างแน่นอนนะครับเพราะว่าด้วยความที่อันโตนิโอคอนเต้เนี่ยนะครับวันนี้ยังเก็บตัวหลักไว้เยอะแล้วเชื่อว่าวันนี้จะขนชุดใหญ่ลงอย่างเต็มสูบอย่างแน่นอน เพื่อจะล้างแค้นในเกมนี้นะครับและลาซิโอเองนั้นถึงแม้จะมีผลงานที่ใช้ได้ แต่ที่สำคัญลาซิโอเล่นผลงานเกมเยือนไม่ค่อยดีแถมวันนี้พวกเขายังจะขาดโรมันโยลี่อีกด้วยนะครับทำให้วันนี้ผมมองว่าจะกลับกันและสลับกันนะครับกลายเป็นทางด้านของนาโปลีครับวันนี้จะเปิดบ้านและเก็บสามแต้มล้างแค้นกับลาซิโอได้อย่างแน่นอนครับ ก็ฝากด้วยแล้วกันครับสำหรับ หนึ่ง ตัวชัวร์จัดวันละคู่สำหรับหน้าช่องของเรานะฮะใครที่ชอบก็เชียร์ได้เลยนะครับและก็ฝากด้วยครับก่อนจากกันไปนะครับใครยังไม่เข้าครอบครัวรีบตามเข้ามาแล้วกันวันนี้ผมเกียร์ฟอเวิร์ดต้องขอตัวลาไปก่อนขอให้ค่ำคืนนี้ทุกคนโชคดีครับสวัสดีครับ สวยทุกบิล ฟินทุกคู่ at เอฟ เอ็น จี แปดแปด แอดเลย